ถ้อยคำแววหวานน้ำตาลยังคม คารมช่างคมบาดใจ ผู้ใดเป็นต้องหลงใหล เผลอใจให้ไปกับเธอ ฉันเองก็หนึ่งในนั้น เฝ้าฝันแต่เพียงภาพเธอ หวังเดียวแค่เพียงแต่เธอหันมา มองกันสักหน่อย เพลงนี้นะครับชื่อเพลงสุดโสภานะครับเป็นเพลงแรกของเบิร์ดเลยนะครับผมสำหรับเส้นทางการเป็นศิลปินนะครับเบิร์ดเองก็ยังถือว่ายังใหม่มากๆเลยนะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวแฟนๆนะครับทุกๆท่านนะครับผมสำหรับผลงานเพลงสุดโสภาแล้วก็ตัวเบิร์ดด้วยนะครับในนาม เบิร์ดเดย์ไทดอลมิวสิค นะครับผมสามารถรับฟังได้แล้วนะครับทาง YouTube นะครับ Grammy Gold Official นะครับส่วนใครที่อยากจะติดตามเบิร์ดนะครับก็สามารถติดตามได้นะครับทาง Facebook นะครับเขียนเป็นภาษาไทยนะครับผม เบิร์ดเดย์ไทดอลมิวสิค Instagram นะครับ birthday_tidalmusic ส่วน TikTok นะครับเป็นภาษาไทยครับ เบิร์ดเดย์ไทดอลมิวสิค ก็ฝากทุกคนไปรับฟังนะครับหรือว่ามาติดตามเบิร์ดด้วยนะครับผม